สวัสดีจ้า ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ มื้อนี้รินยังไม่ได้กลับอุบลนะคะ พามาเที่ยวที่กาญจนบุร
เออกล้าเข้ามาอยู่แต่ว่าให้แม่
ี
ให้แม่ซีถ่ายให้ก็ได้ถ้าหนูไม่กล้า
เอ่อซาฟารีเวิลด์บ่คะอยู่กาญจนบุรีเป็นสวนสัตว์เปิดอะค่ะ
กล้า
อ่า รินว่าจะถ่าย อั่น ป้อนนมลูกเสือนะคะ ลูกเสือโคร่งนะคะ <laughs> มาลุ้นช่วยกันเด้อค่ะว่ารินสิเฮ็ดได้บ่ แต่ย้านแต่ย้าน
ตรงตรงตรงนู้นค่ะ ตรงนู้น
นะค่ะนะคุณค่ะ
น้องเบียร์จะนั่งกับป้ารถก็ได้นะ เดี๋ยวตอนป้ารถเดี๋ยวค่อยเข้าไปนั่ง
มานี่มาแบบนี้ค่ะ นั่งได้คนเดียวนะคะมาแบบนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
มายืนข้างหน้าฝั่งนี้นะคะ กระเถิบเข้าไปนิดนึงค่ะ แบมือข้างขวาค่ะ มือข้างขวาจับขวดนมกำห้านิ้วนะคะกำห้านิ้วนะหมายหมายลงแบค่ะ โอเค
เอาหมวกออกไหมพี่รถ
กำห้านิ้วนะคะเอาแมสออกไหมเอาหมวกออกไหมเอาหมวกไว้ให้เพื่อนเลยค่ะ
มันบังหน้า
หรือว่าเวลาอยากใส่ด้วย ใส่ได้นะหมวกอะไม่เป็นไร
อ่ะใส่ได้อ่ะ
โอเค อ่านะคะ มือข้างซ้ายข้างซ้ายไขว้ไปข้างหลัง
ถ้าเสือกินไม่จางเลย
เมื่อน้องขึ้นมาดื่มนมปุ๊บเรากระดกขวดนมเล็กน้อยอย่าให้มีลมให้อยู่ในระดับนี้นะ ห้ามดึงไปทางด้านหลัง
โอ้
ห้ามกระดกสูงนะคะ ห้ามดันมาข้างหน้าแบบนี้ต้องให้อยู่ระดับนี้ค่ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเสือมากินนมปุ๊บคุณสามารถลูบหัวน้องได้อะไรได้หมดเลย
มันหิวมากเลย
เราจะ control เขาด้วยมือข้างนี้นะคะ
มันหิวมากเลยดู
สามารถที่เอาหน้าแนบกับกับหัวเขาได้ด้วยค่ะ สิ่งที่ห้ามทำห้ามกำมือน้อง
อืม
ห้ามดึงขวดนมออกแค่นั้นเอง เอาถ่ายวิดีโอค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ
อื
โอเคกระดกขวดนมค่ะ
ม อืมเขาขึ้นมาเอง
นิดหน่อยโอเค สวยมาก เดี๋ยวต้องเดินในทั่วนะลูก น้องอยู่กับป้านะลูก
เงยหน้าขึ้นหน่อยค่ะคุณแม่
หนูไม่ต้องไปไหนหนูอยู่กับป้าฉันอยู่กับพี่เขาก็ได้
ย้านเสือตะปบกัดปานนั้นค่ะ
เก็บไว้นิดนึงหนูไม่ได้ใส่ข้างมา
จำบ่ได้ว่าเพิ่นให้เฮ็ดท่าใดแหน่ แดดก็ร้อนบาดนี้ เอ้า
เอาหน้าแนบเลยค่ะอ่า
เอาเบิ่งกอดเบิ่ง
กอดเลยค่ะ
มันมืดอ่ะเอาหมวกขึ้นนิดนึงอ่าโอเคเอาหลุด
อ่า นั่นเลยค่ะ นั่นเลยค่ะ เอาหน้าแนบได้นะคะ อ่า
ได้ไหมลูก เอออันนี้ใส่อันนี้ใส่อันนี้ใส่
ลูบหัวได้เลยค่ะ ถ้าเมื่อยให้เอาแขนลงอีกนิดนึง แขนที่ขวดนมนะคะ น้องก็จะได้หมอบบนตัวเราได้ค่ะ นั่งไขว่ห้างค่ะคุณ นั่งไขว่ห้างเลย อ่า จะได้ท่าสวยๆ
ปัดผมไปนิดนึงข้างหน้าเออ รักลูกหน่อย
มองกล้องอ่ะ มันแย่งกันอยู่ตรงนั้น
แล้วแถมให้อีกหนึ่งขวดนะคะ
อืม
ตอนนี้
ในใจ
นะ
กิน
ริน
คะ
เยอะเหรอ
คิดนะ
เดี๋ยวให้ลูกยืนค่ะ
สิมาแถมอิหยัง พอแล้ว พอแล้ว บ่ไหวแล้วย้าน
ลุกขึ้นยืนนะคะ เอาหัวเข่าข้าง ข้างซ้ายวางไว้บนเก้าอี้ค่ะแบบนี้ค่ะ โอ้โห หัวเข่าแบบเจ้าหน้าที่ไหมคะ โอเคเอามือข้างซ้ายจับขนมจับขนมเอาไว้ค่ะยกไว้ค่ะ ยกไว้กระดกขึ้นสูงแบบนี้นะคะดึงขาตัวโอเคให้อยู่แบบนี้นะ
อ่าโอเค
เปิดเสียงให้หน่อยนะคะ
อยู่ในลูก
น่ะกล้อง
บ่กล้ายิ้ม บ่กล้าหัว บ่กล้ามองกล้อง บ่กล้าเบิ่งฮอดตาเสือค่ะ มันเป็นตาย้าน ตาย้านรินย้านค่ะ
หันมาฝั่งนี้บิดตัวมาหน่อยค่ะบิดตัวอ่ะบิดอ่านั่นแหละค่ะ จับ
เอาลูกไปมันร้อนถ่ายรูปไปแล้วเลย แล้วก็รถ
อ่าโอเคนะคะ
ไปเลย
เดี๋ยวนมนิดหน่อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาน้องเก็บค่ะ
หมดแล้วหมด ใส่รองเท้าเลยลูกเดี๋ยวน้องจะเก็บเราก่อน
เอฟเอฟเอฟโอเคเรียบร้อยค่ะ
เนาะ โอเคค่ะเชิญได้
เดี๋ยวจะหมอมา
แทบจะไม่หายใจ
<laughs> ไม่กล้าหายใจเหรอ่ะ
ไม่กล้าหายใจแรงลูกตามันน่ากลัวมากแล้วมันก็ตัวตัวโตลูก มันหนักใช่ไหมมันตัวโตอ่ะคุณจีแล้วเรามีเขาตัวกลัว
สำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปก่อนนะคะ ย้านหลายค่ะ เลยบ่ได้อั่นภาพสวยๆปานใดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สวัสดีจ้า